โอเคครับก่อนหนึ่งก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนายซีโซอีกแล้วนะทุกคนวันนี้ เรามาอยู่กันในเกม Roblox เช่นเคยนะครับผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่าการ drift รถและการแข่งขันนะทุกคน Driving World เหรอใช่หรือเปล่าใช่แหละทุกคนดูภาพดิดูสุดยอดมากอะแบบน่าเล่นมากเลยผมได้ไปลองเล่นมาแล้วเว้ยทุกคนมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แต่มันก็สนุกเหมือนเดิมนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยครับผมโอเค ทุกคนสำหรับใครที่เข้ามาตอนแรกนะครับผมอาจจะอยู่หน้านี้หรือเปล่าวะหรือเขาให้เลือกรถเนี่ยทุกคนแต่ รถที่ผมได้ซื้อมาทุกคนก็คือ Challenger นะทุกคนใช่ใช่ในชีวิตจริงเป็น Dodge Challenger นะทุกคนก็คือ ตอนนี้แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ พี นะทุกคนใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสียงให้ฟังดูนี่เห็นปะนี่เสียงกันปะ เดี๋ยวผมเร่งเสียงให้ฟังนะทุกคน เนี่ยแล้วก็คือเกมนี้บอกไว้ก่อนนะครับผมมันจะเป็นการแข่งขันนะทุกคนเห็นด้านบนหรือเปล่าเนี่ย กดคำว่าไปเนี่ยก็คือจะไปด่านนะทุกคนปุ๊บ นี่ใช่ปะมันจะสุ่มมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะอาจจะมีเพื่อนมาแข่งด้วยนะทุกคนใช่นะครับผม ก็คือแข่งเสร็จมันจะได้รางวัลมาเป็นตังค์นะครับผมแล้วตังค์เราก็เอาไปอัปเกรดรถนะครับผมสำหรับอ่าเขาเรียกว่ายังไงอะรถจะตันอยู่ที่แรงม้าอยู่ที่เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยนะทุกคนแต่ตอนนี้ดอทผมไม่รู้ว่ามัน อะไรยังไงวะเดี๋ยวผมต้องเก็บตังค์ไปเยอะอะจนกว่าจะได้ถึงหนึ่งพันห้าร้อยอะทุกคนใช่ใช่ ก็คือต้องเก็บตังค์อีกเยอะเลยเพราะว่าตอนนี้ได้แค่หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบนะทุกคนใช่นี่อ่ะมันเริ่มแล้วเห็นปะ เดี๋ยวเราลอง test ดูรอบแรกกันก่อนเลยนะทุกคน เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ checkpoint มีให้เก็บนะทุกคนกด shift กด shift คือแบบเห็นปะเทอร์โบนะทุกคนในตัดในตัด แล้วก็ถ้ากด spacebar นี่มันจะเป็น drift นะครับผมแบบ คล้ายๆดึงเบรกมืออ่ะทุกคนใช่มันจะเป็น drift นะครับผม เนี่ยในตัดเราก็ไปเลยทุกคน แล้วก็พุ่งไปยาวๆเลยตอนนี้เราแข่งอยู่คนเดียวเราน่าจะจะได้ตังค์เยอะอยู่นะทุกคนใช่ สำหรับใครที่ได้ที่หนึ่งมันน่าจะบวกไอ้นี้ให้หรือเปล่าเขาเรียกว่าบวกอะไรว่าบวกอ่าโบนัสตังค์ให้หรือเปล่า อันนี้ภาพอาจจะโหลดช้าหน่อยนะทุกคนเพราะว่าผมปรับกราฟิกต่ำนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดกราฟิกสูงแป๊บรอจบรอบนี้ก่อนทุกคน ปึ๊บปึ๊บเราขับรถเล่นเราก็จะได้ตังค์ด้วยนะทุกคนใช่นะครับผมใช่ เดี๋ยวเราก็ต้องขับไปเรื่อยๆนะทุกคนปึ๊บ ปึ๊บ โอเคแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยครับผมไม่ต้องมีรอเลยนะครับผมทุกคน อันนี้คือกด shift ด้วยนะครับผมเผื่อมัน ไม่ขึ้นโอเคเข้าเส้นชัยแล้วดูนะครับผมว่าเราจะได้ตังค์เท่าไหร่ เจ็ดพันนะครับผมใช่เหมือนตอนเริ่มต้นที่เขาบอกไปนะครับผมเจ็ดพัน แล้วตอนนี้ตังค์ผมมีอยู่สองหมื่นสี่เดี๋ยววิธีการอัพอ่ารถนะครับผมเราก็มาที่โรงรถแล้วก็มาที่อัปเกรดนะครับผมจะมีในตัดในตัดเนี่ยผมอัพเต็มไปแล้วนะทุกคนแล้วก็มีเกียร์ตอนนี้ผมใช้เกียร์อ่าหก speed อยู่นะทุกคนใช่ก็จะมีช่วงล่างมีเบรกเบรกนี่ผมใส่ไปแค่นิดไอ้นี่ นิดเดียวเองเลเวลสองนะครับผมแล้วก็หลักๆเนี่ยที่เพิ่มแรงม้าก็คือจะอยู่ที่เครื่องยนต์ครับผมจะมี เครื่องยนต์คือทุกคนเห็นปะเครื่อง Dodge เนี่ยมันต้องใช้เครื่องเดิมเว้ยถ้าผมซื้อเครื่องถัดไปทุกคนดูดิมันลดแรงม้าลงเนี่ยแต่ก่อนผมใช้เครื่อง ไอ หก โอ้โหวิ่งไม่ถึง ร้อยห้าสิบอะทุกคนแบบผมก็ลืมดูว่ามันลดแรงม้าลงเห็นปะคือ Dodge เนี่ยมันให้ใช้เครื่องเดิมไปนะครับผมแล้วก็จะมีทางเรื่องของคอมพิวเตอร์นี่หนึ่งแสนบวกสิบเจ็ดแรงม้าแล้วก็จะมีทางด้านของท่อไอเสีย นี่นะครับผมแสนแปดเพิ่มยี่สิบห้าแรงม้าเพราะว่าผมก็อัพไปขั้นหนึ่งแล้วนะทุกคนลูกสูบ ลูกสูบผมยังไม่ได้อัพเลยว่ะแต่เพิ่มเยอะนะเนี่ยแสนสามได้เก้าสิบเจ็ดแรงม้า ให้สองร้อยไปไปแล้วก็กรองอากาศนะทุกคนใช่นะครับผมกรองอากาศผมเอาเกือบตันละ แล้วก็เทอร์โบ นี่เพิ่มเยอะเลยเนี่ยเห็นปะเทอร์โบสุดยอดเลยเนี่ยบวกร้อยสิบห้าแรงม้า ใช่นะทุกคนแล้วก็มีคลัตช์คลัตช์นี่ผมเรียบร้อยนะครับผมคือคลัตช์นี่มันช่วยในเรื่องระบบของการอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะแบบเปลี่ยนเกียร์เร็วขึ้นนะทุกคนนี่เราก็เลือกด่านแล้วก็เราก็กดไปนะครับผม ตอนนี้ในเซิร์ฟน่าจะมีผมแค่คนเดียวมั้งทุกคน ใช่แล้วก็กดนี่ เวลา warp นะทุกคนมัน warp ยังไงวะตอนนี้ไงกดไปโอ้ โอเคโอเคผมก็เพิ่งเป็นเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวเราแข่งไอ้นี้ไปก่อนแล้วกันเพราะว่า ไม่มีเพื่อนลงด่านสามหมื่นนะทุกคนใช่ถ้าใครได้ที่หนึ่งอ่ะมันมีด่านหนึ่งไว้ถ้าใครได้ที่หนึ่งเราจะได้ตังค์สองหมื่นเก้าอ่ะเกือบสามหมื่นทุกคนแบบเยอะมากอ่ะก็แนะนำให้ทุกคนเข้ามาเล่นกันสนุกสนุกนะทุกคนเล่นในมือถือก็ได้นะทุกคนมันไม่ กินสเปคนะครับผมไม่กินสเปคเลยนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ Roblox เนี่ยมีปรับ frame rate มาแล้วนะทุกคนใช่ทุกคนก็ลองปรับดูนะครับผมจะลื่นขึ้นนะครับโอเคแล้วเริ่มแล้ว วันนี้คนหายไปไหนกันหมดวะทำไมมีผมแค่คนเดียววะปกตินี้เจอ F วง เอฟ วัน แบบสู้เขาไม่ได้นะเนี่ย ก็ดีเหมือนกันวะ จะได้ที่หนึ่งรัวๆทำคลิปด้วยไงต้อง act หน่อยแล้วกันนะครับผม โอเคสำหรับอุ้ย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 ทำไมรถ อืมถ้าเราเลย checkpoint แล้วกดกลับไปที่ checkpoint สุดท้ายแล้วก็ มาใหม่ได้นะทุกคน ใช่แต่ถ้ามีคู่แข่งอ่ะมันจะเสียเวลาไปทุกคนใช่นะครับผมเมื่อกี้จะพูดอะไรวะเออเรื่อง live stream นะทุกคนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปไลฟ์วันศุกร์วันเสาร์แล้วนะครับผมแล้วก็วันอาทิตย์วัน จันทร์ถึงวันพฤหัสเนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นลงคลิปแทนนะทุกคนใช่นะครับผม เพราะว่าเหนื่อยแบบเวลา live stream แล้วมันแบบ บางทีเรานอนดึกเนาะผมขอลงคลิปให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะ ใช่ไหมทุกคนลงคลิปให้ทุกคนดูดีกว่าเนาะมันค่อยสนุกด้วยคนดูค่อยสนุกด้วยแบบเวลาใส่เอฟเฟกต์ใส่อะไรนะครับผมโอเคแล้วเราก็มาถึงเส้นชัยแล้วนะครับผม ได้ตังค์เท่าไหร่ห้าพัน โอเคดูดิเสียงในอุโมงค์อ่ะทุกคน ถ้าเราซูมเข้าไปใกล้ท่อรถนะเสียงมันจะดังขึ้นมา เห็นปะ เสียงมันจะดังขึ้นด้วยนะทุกคนใช่แต่ ตอนเสียงเดินเบาจอดปกติเนี่ยทุกคนฟังเสียงนะ คือเสียงมันอะแบบเหมือนเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนแต่เวลาเร่งเครื่องมันเสียงมันจะออกโทนเดียวกันกันหมดเลยเว้ยแต่จะมีแค่เสียงทุ้มกับเสียงแหลมแค่นั้นแหละเสียงแหลมก็จะเป็นพวก เอฟ วัน ไอ้นี่ไงมีคนมาแข่งแล้วว่ะสามสี่จะสู้ Dodge Challenger น้องกี่แรงม้าเอางี้ดีกว่ากี่แรงม้าเราอะอ่ะฮะ ภารกิจก็จะมีให้ทำเรื่อยๆนะทุกคนใช่นะครับผมสำหรับรถเราก็ไปดูที่ร้านค้าแล้วก็ซื้อลงซื้อรถได้เลยนะทุกคนใช่นะครับผม คือมันเลือกรถที่เราชอบรถในฝันเราเลยก็ได้นะแล้วก็มาเล่นดูนะทุกคนมากันเล่นแลมโบบ้างเล่นแบบอะไรที่บ้างแต่ผมชอบ Dodge ไง ชอบ Dodge Challenger เพราะว่าที่สุดของ Muscle Car แล้วทุกคน ใช่นะครับผมผมก็เลยนี่ดูดิมันจะให้ไปไหนโอเคทางตรงแล้วก็ speed ไปเลยนะครับผมรอบนี้เรามีคู่แข่งแล้วทุกคนเราจะไม่ออมมือนะครับ แต่รถผมเวลาเลี้ยวมันจะปัดๆหน่อยวะทุกคน อืมมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่วะ ปุ๊บปุ๊บไอ้นี่เลี้ยวอักษรแบบนี้คือเลี้ยวหักศอกมันจะมีอักษรบอกนะทุกคน สำหรับใครที่อาจจะหลงทางนี่เห็นปะอักษรบอกคือเลี้ยวเลี้ยวแบบเลี้ยวหนักอ่ะ อันนี้คือผมยังเจอคนรถไม่แรงมากไงทุกคนถ้าเจอแบบ พันสี่พันห้าแรงม้าคือแบบโอ้โหสู้กับคนอื่นเขาไม่ได้อ่ะอันนี้ก็เหยียบแท็บนี้ก็คือจะเพิ่มความเร็วให้ด้วยนะทุกคน ใช่นะครับผมเราก็เหยียบแท็บไปเรื่อยๆแล้วเราก็ โอเคอุ้ยอันนี้มันให้แข่งสองรอบดีกว่าโอเค อันนี้น่าจะเลี้ยวไม่เท่าไหร่ ปึ๊บโอเคในเมืองนี้ก็ถ้าใครเข้ามาเล่นบ่อยน่าจะคุ้นเคยในเมืองนี้แล้วนะทุกคน ผมขอตั้งชื่อเมืองนี้ว่าเมืองอะไรดีวะเรียกว่าเมืองเมืองซิ่งนะทุกคนใช่ สำหรับใครที่เข้ามาเล่นแบบนี้ก็คือจะคุ้นชินกับเมืองนี้เลยแบบแข่งอยู่แต่นี่อ่ะมากสุดก็แค่ไปทะเลสาบ แล้วคือทุกคนเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูนะเดี๋ยวดูก่อนตอนนี้เราได้เงินเท่าไหร่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยโอเคได้เยอะมากทุกคนดูนี่นะ ดูน้ำนะ เห็นปะ ดูในน้ำรถผมวิ่งเท่าไหร่ วิ่งร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบอะ สุดยอดปะล่ะทุกคน เอาเรื่องไหมล่ะผมว่าเอาเรื่องเลยนะเนี่ยใช่แล้วในนี้ก็จะเป็นเมืองซิ่งนะครับผมเมืองซิ่งนะครับมันมีที่หนึ่งได้ตังสองหมื่นเก้าถ้าได้ใครใครได้ที่หนึ่งอยู่ตรงไหนวะหาก่อนแป๊บนึงทุกคน ตรงไหนวะ อันนี้นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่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 ตรงนี้เลยจะได้ตังค์เยอะนะทุกคนนี่แต่ต้องมีเพื่อนเล่นนะครับผมใช่นะครับผมแล้วรอดูว่าเราแข่งจะเป็นยังไงไอ้น้องเออเข้ามาเข้ามา อันนี้เป็นน้อง เอฟ ซี ที่ตามมาด้วยนะทุกคนใช่แล้วก็มีเพื่อนอยู่ในเซิร์ฟคนนี้คนเดียวเขาน่าจะออกไปแล้วแหละนี่มาอุ้ยเขาเอาอะไรมามัดแตงเหรอมัดแตงสู้พี่ไม่ได้หรอกน้อง พี่บอกให้ ว่าของพี่นี่โคตรโหดโคตรแรงนะครับ Dodge Challenger แต่ออกโค้งไม่รู้เป็นไรเหมือนล้อฟรีๆชนยางไปหนึ่งที ขี้โม้เยอะชนยางไปหนึ่งที เราก็เหยียบ เร่ง speed ติดเทอร์โบ คือด่านนี้ผมเล่นจนชินอะไรคนชินอะไร เมื่อกี้ยังชนอยู่เลยอะร้องว่าชินโอ้โหใช่นะครับผมแล้วเราก็ top speed ไปอันนี้ เล่นกับรถไม่ได้ไม่ใช่รถแต่งหนังไงถ้าเจอรถแต่งหนังคือผมทิ้งโดนผมทิ้งท้ายเขาอะ ตามเขาไม่ทันนะทุกคนใช่ นี่คือทาง ไนโตร ไปเลยนะครับผมใช้ไนโตรไปเลยแล้วก็เหยียบแท็บตรงนี้ปึ๊บ แล้วเราก็เบี่ยงขวามาเก็บ checkpoint แล้วเราก็เหยียบแท็บไป speed มาแล้วเราก็ไปเลยครับผมสองร้อยเลยเหรอวะ ปกติวิ่งแค่ร้อยกว่าๆเองของผมวิ่งสองร้อย top speed ผมอยู่ที่สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบเนี่ยทุกคนรถคันนี้นะครับผมก็คือแข่งแบบนี้เนี่ยจะเป็นแข่งแบบสองรอบนะทุกคนสองรอบนะครับผม ใช่สองรอบเลยนะครับผม เบรกลูกเดี๋ยวชนตึกเขาไม่มีตังใจ ตอนนี้เรายังอยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับผม เราเป็นจ่าฝูงอยู่ ไม่มีใครเขามาแซงเราได้นะทุกคน เราก็ติดไนโตรไป แล้วก็เบรกตรงนี้หนึ่งทีแล้วก็เหยียบคันเร่งไปตรงนี้อย่าเพิ่งไนโตรนะครับผมเดี๋ยวแหกโค้งนะ เห็นปะโค้งมันลึกแล้วเราก็ไนโตรไปเลยทุกคนเออไปเลยนะครับผมแล้วเราก็เลี้ยวแล้วก็ติดไปอีก เลี้ยวตรงนี้เลี้ยวหักศอกนะครับผมผ่อนเบรกหนึ่งทีจึ๊กแล้วก็เหยียบคันเร่งค้างนะครับผม แล้วก็เราก็ไปเลย ไนโตรเต็มเราก็อัดไนโตรเออให้หมดนะทุกคน เราอย่าเหลือไว้นะครับผมเราต้องทำเวลาให้ดีที่สุดนะครับผม ตรงนี้อย่าชนทุกพ่อไม่ชนแต่ถลายนิดนึง ตรงนี้ก็เหยียบไปนี่ไปเหยียบแท็บไป ปึ๊บ ปึ๊บโอเคถือว่าใช้ได้อยู่ปึ๊บ เอาฮึบนี่ไงมาแล้วมาแล้วทุกคน ตอนนี้ไนโตรมาแล้วเราก็เหยียบไปเลยสองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกป่ะสองร้อย น่าจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบไปปลายไม่ถึงสองหกว่ะทุกคน top speed แบบ ไม่นี่เท่าไหร่วะ ผมวิ่งแค่สามร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตร นะทุกคนแต่ map เลื่อนไหมที่ผมใช้อยู่นี่คือเป็น เอ็ม พี เอช นะครับผม ใช่ถ้าเป็นเมืองไทยของเราก็จะเป็น เค เอ็ม นะครับผมกิโลเมตรนะครับผมแต่อันนี้ เอ็ม พี เอช คืออะไรวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนไม่ค่อยรู้อะไรหรอกทุกคนใช่ โอเคเกมนี้ก็เพื่อนผมพาเล่นนะทุกคนใช่นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูเงินรางวัล เห็นปะสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยคือได้เกือบ ได้เกือบสามหมื่นนะทุกคนแบบได้เยอะมากนะครับผมนี่นี่นี่มี ชาวมงชาวเมืองอะไรเฮ้ยอันนี้ จี ที อาร์ ว่ะ ไม่มี จี ที อาร์ ด้วยเดี๋ยวเราไปเดินชมรถเขาดิ สวัสดีครับพี่ โอ้โหพี่ขับ จี ที อาร์ แบบโหดเกินนะครับพี่ เอา เนาะทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็ได้เวลาพอประมาณแล้วนะครับผมก็อาจจะคลิปนี้อาจจะคลิปเรียวๆหน่อยนะครับผมหรืออาจจะตัดนิดๆหน่อยๆเพื่อความสนุกนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะแล้วก็เจอกันใหม่ปีหน้านะทุกคนอยากให้เล่นแบบอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผม จะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับผมช่วงนี้เจอกันใหม่ปีหน้านะครับบ๊ายบาย